มันไม่วิ่งมั่ว
สวัสดีเจ้าช่อง Meena lifestyle วันนี้จะพาแม่ไปนวดนครนายกเนาะแต่นี่ถึงลำตะคอง พอดีเขาทำทางใหม่ จะมองไม่ค่อยเห็นเนาะแต่ก่อนมันมองเห็น
อันนี้บัง
ทางบัง
ขึ้นพันนี้
นี่ลำตะคอง
ทันที่นั่นตกเนาะ
ฉีดไม่ได้เดี๋ยวออก
เอาไปให้ตะขี้นี่เอาให้ปลาใช่เนาะ
จะพาแม่ไปนวดเนาะที่ว่าคนไหนเป็น กระดูกทับเส้นปวดอะไรนี่น่ะเขาหายกันเนาะ ให้ดูชัดๆพี่นะ
ไป
สวย มากันเจ็ดคน หลานพี่ชายแม่ นี่ก็นี่จะไปนวดแล้วก็อีกสามคนข้างหลังก็จะไปนวด
จะกินผักแล้วมัน ใครใคร
มองลอดใต้สะพาน น้ำเขียว
แต่ตรงนี้ทั่วกินผักเนาะ
อันนี้มันยังจังหวัดนครราชสีมา
อืมยังไม่ออกนะ
ยังต้องละลีเดี๋ยวยังที่รู้ว่าตะเลิดที่นี่
อื
ปากช่องไกลขันออกออกจากเขตโคราชนี่ปากช่องนี่ไกลกันไปจะถึงสระบุรี มันไม่เห็นบอกไปสระบุรีหรอก มันบอก
นะ
ไม่เห็นบอกไปสระบุรีหรอก
เอามาเขียนแล้วเนาะ
มเขียนป้ายใหญ่แล้วใช่ไหม
โลตัสปากช่อง
ได้ถึงโชคชัยฟาร์มที่สระบุรีปากช่องเนาะ
ออกเลนเดียวก็ ก็ไปก็ต้องชะลออยู่เรื่อยเนาะมันก็ไปก็พากันติดอยู่มันสูงไม่ได้ ไอ้ยางทำอยู่ในนี่หรอวะส่งของอยู่ในโรงงานอยู่นี่ฟาร์มไอ้โชคชัย วิ่งส่งกับเขาเขาเนี่ยมันทำวัน เดือนหนึ่งก็จักแสนว่ามันมันเป็น
หักกันเนาะเดือนละจักแสน
ทำกับเขาอ่ะ ทำเอออยู่ในโรงงานนี่เหรอทำกับเขาตอนนี้มันมีลูกน้อง
ส่งพนักงานเนี่ย
ลูกน้องที่ทำอยู่กับบ้านอ่ะมีอยู่สามสี่คน
อืม
ซื้อ เดือนหนึ่งมันบอกว่าซื้อกับเขาที่รวมยอดเลยนี่อยู่เราหกแสน
เออ
แต่ช่วงเขาจะประมูลนะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ประมูลนะนะ
พา พาชมวิวเขาใหญ่แต่เนี่ย
มันจะมีการคัดคนคัด
ปากช่อง
การค้าออก มาก้อนหินมาทำอะไรไม่รู้ กรุงเทพโชคชัย
พาชมไปเรื่อยๆแล้วจากก่อนจะก่อนจะถึงนครนายก
แม่แม่เนาะเลยเนาะก้อนงามๆนี่ยังมืดๆเนาะ
อืม
ถามเนี่ย
มันจะเข้าภาคกลางเลยเฮ้ย มันก็เลยเป็น เป็นไอ้เนี้ยฝนมันก็ตกเนาะสระบุรี
อืม พาชมถนนหนทาง ก่อนจะถึงนครนายก ดูไปเรื่อยๆจะเป็นหมู่กัน
มัน พวกนี้มันต้องที่ชุ่มที่นุ่ม
ไกล เอาเขาตั้งไงเจ๊กัน วิวงามดีอยู่ด้วยนะมา
เออดงเสียงนั่นน่ะปลูกยางอ่ะมียางไหมเราตัดทิ้งกันเต็มอยู่
อะไรน่ะ
ยางปลูกยางกัน
โอ้ยยางมันไม่มียางเนาะมันก็ตัดทิ้ง
เออมันมีแต่ภาคใต้ลงปะจะดงเสียง
น้ำยางมันไม่มี
อืมน้ำยางไม่มี
มีดอกตัดทิ้งหมดแล้วโอ้ยทิ้งกันหมด
อยู่ไม่ได้เนาะ นี่แม่นะ
กิโลหนึ่ง
ทางออกเมื่อไหร่วะ
เออทางออกกันแหละ
เอาทางออกทางเข้าก็ต้องอันเดียว
ไม่ใช่เองต้องออกไปเนี่ยเออ
เองต้องออกไว้หนึ่งกิโล นั่นแหละมันต้องดูมันต้องช่วยกันดูบางที ไม่ได้
เนี่ยไงมาให้ออกเลยบ้านน้านครนายกเนี่ย
นี่เห็นไหม นั่นแหละมัน
นี่ ไม่เคยมาน่ะครับนี่ต้อง
นี่แหละออกตรงนี้เลยเนี่ย
ครับไปถ้าเตลิดไปเรื่อยนี่ไม่ต้องถามหมอเลย
อ้าวตื่นไปเราก็ต้องไปโค้งมันใหม่นู่นแหละมันเคยย้อนมาได้อย่างถนนเองนี่เนาะ
ได้อย่างใจนี่ก็
ไกล
อืม มึงเข่าซอยนี่ไม่ทันมึงก็ต้องไปหาทางหนูมาหนามันเนี่ย
เนอะตรงนี้ยังมีบ่อนเขาอีก
เออนั่นเอง
มันมันนี่คือเตือนครั้งแรกใช่ไหม
อืม
ที่ไปไปไปบางคนตะเลิดดูตรงนี้ตะเลิดก็ต้องมันก็ไปมีลงอีก
เออ อืมอีกทีนึง
เพราะว่าเขาจะทำเอาไว้เหมือน
เหมือนว่าเตือนนะแบบเองตะเลยก็คือครั้งต่อไปก็คือมีทางยังไงเนี่ยมีตรงนี้นิดนึงนี่เองเอาลงเนี่ย
เออเตือน เออ คือยังจะมีอีกซอยหนึ่งนะที่จะลงได้อีกเนี่ยเออ
สามซอยเนี่ยสามซอย
อันนี้อีกร้านนึงอันนั้นก็คือน้อยๆแคบๆสุดท้าย
สุดท้ายแล้ว
หลังจาก
เนี่ยมันจะต้องมีบทลงอีกวัฒนามันจะต้องเตือนเตือนนะที่นี่สุดท้ายก็คือก็ผ่านนั่นนั่น
กัน นั่นเดี๋ยวนั่นเรื่องเหลืองเออ
สุดแล้ว
เออทีนี้ก็ไม่มีแล้วเนาะ
ที่นี่
กองบ้านนา
เออ นั่นแหละมัน มันจะเป็นเตือนมาอย่างของมันเขาก็ทำกันเอาไว้ของเขาดีแล้วไม่ต้อง
เออเผื่อพลาดซอยหนึ่งก็เหลือซอยหนึ่งไม่หรอกไม่ใช่ว่าพลาดซอยเดียวแล้วเร็วเหลือหมูวิ่งตะเหลือกไปเนาะ
เออ
มุนไปคุยได้แล้วกัน
เนี่ยมันหายยังไปแล้วเนี่ยบ้านนา
เนี่ยก็ดูว่าเนี่ยมันยังมีแยกให้ลงอีก
รังสิตกรุงเทพ เอออีกสี่อันเนาะสี่อันเลย
พักใหญ่
สี่แยก สี่ซอย อันซอยสุดท้ายนี่คือถึงทางแยกแล้วมึงไม่แยกกันเรื่องมึงอะเนาะ
อันนี้จะจ่อเลยถ้าความไม่ทัน ยาจำได้ไหมยา
นี่เดี๋ยวจ้าใครอยากตามมาเด้อเนี่ยบ้านนาจะเนี่ยเขา
โอ้ยไม่รู้อะไรจักอย่างหรอก
เอ้ย
ซอยเนี่ย แล้วเราก็จะไปหาบ้านหมูกัน
เก่งคอยเรียกเก่งคอย
รู้เรื่องอะไรจักอย่างหรอก
ฉันถ้ากูอยากอีก ไม่เคยมาเลย
ก็บอกเขานำมาตั้งแต่นู่นเลยเว้ยก็นอนมานอนจักที่รู้เรื่องอะไร
โอ้ยนอนมานั่งมาคือเก่าเลยยายไม่ต้องพูดหรอก แต่แค่ออกจากบ้านยังจำทางเข้าบ้านไม่ได้เยอะ
นำมาร้อยเที่ยวก็หลงร้อยเที่ยว
เออน้ำมาลอยก็หลงลอยอันเนี่ยถ้าหายพาเข้ามาก็มาไม่ถูก
เนี่ยเหมือนไอ้จบนี่เดี๋ยว ไปหาเฮ็ดเถอะว่ะหวยมาลี ขึ้นไปพอสามที่นาทีตามไอ้โจ๊กก็ตามหากูกูก็ตามหาไอ้โจ๊กเลยต่างคนต่างไม่ได้เฮ็ด
หลง ว่าแต่หากัน
พอไปไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กป้ากูก็กลับบ้านไม่หรอก
เออก็แม่ยัง
ได้ได้ไหมว่าได้แต่ไอ้โจ๊กเดียวก็บอกแค่นั้นนั่นก็มันหลงเนาะ พวกเซ็งเกินเนาะกู สรุปแล้วก็เลยได้แต่คนกลับ ไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กมันก็เขาถามไอ้โจ๊กก็โอ้ยได้นะหมาแล้วว่าไม่หรอก
ไม่ตรง
อืม
ว่าป้ากันน่ะหรอกกลับบ้านต่างเหนื่อยแล้วใครจะไปหาแม่มันเห็น
อืม เอาแม่แล้วมาเดินหากันเหนื่อยเราไม่หาที่แล้วป้าเรากลับบ้าน
ไปหาอะไรก็ไปหาไอ้โจ๊กจังวะ <laughs> อีกยี่สิบสไลโลเมื่อกี้นี่
อืมไม่ได้อ่าน
ตา
อืม เออก่อนนี้นี่รูปเงาะมึงน้ำพอ
นี่นะรูปทุเรียน
โอ
ถ่าย้ที่
ยทุเรียนพี่น้องเอ้ย สะออนทุเรียนงามเกิน
นี่เนาะ
ตายปลูกเฮ้ยอยากขุดไปตะบานเองอยากต้นขนาดเอ้ย
พูดไปก็เป็นสาย
แต่ก่อนเป็นทุ่งนาเป็นวิ่งนาเดี๋ยวนี้นี่เขาถมหมดเว้ย
ตาย ไม่มีจันหา
นี่เขาทำต้นอย่างงามนะ
ทางดีคันลูกเดียวนี่หนู
ตรง
ถึงบ้าน
โอ้
ไปเลยนี่
มาหาหมอจ้ะ
นี่ตรงนี้แหละเดี๋ยวนี้
ไหน
เนี่ยนะหมอนวดถึงแล้วนี่
นี่แหละละมุนนี่แหละ
เอา
ไหนตรงไหนเอ้า
เอาตรงไหน
ถามเขาดี
ยังมาลำมูนี่อีก
ไปไปไปวิ่งไปก่อน
ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนั้นดูทาเร็วนี่เขาปิดมืด
คนนี้แม่นหมดเลย
ทางไหนหนูวะนัด
จ้ะ
อืม
นู่นเลยหนูทางไหน
นี่แหละมันหนากลัวนี่บ้านบอนเก่าเขาไปเถอะ ที่บอนเขานวดนี่ที่ตรงนี้แหละนี่
โอ้ยมีทางทางไหนนี่นี่จอดได้
อืม
ทางนี้ของแถวอ่ะ
ยังไงนี่เนี่ย
ไปเถอะไปเถอะไปขน
ไม่ใช่หนูเอาไปไหน
หนูได้ดูมีคนเดินอยู่ทางหน้า
นู่นน่ะ
โอ้ยสงสัยอยู่แถวนี้นี่
ตรงนี้เหรอวะนี่แหละที่นวดนี่
นี่บนนี่บำบัด นี่นี่
นี่ไหน อะไรลิต
จะรถตรงไหน
เขาไปถามเขานี่ไปนี่
นวดเพื่อสุขภาพนี่แหละเนี่ย
แม่นแหละรถจอด
บริการสามร้อยต่อคน
เฮ้ยจะรถนู่นดีกว่าแล้วมั้ง
ไป
เนี่ยเข้ามากันเต็มเลยวันนี้มานวดคือกันเลยวันนี้
อืม
แม่เนี่ยเปิดแปดโมง
หัวจะเนี่ย
ถึงแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย
จอดนี่เลยก็ได้ครับ รถเลยเขายังมี
แม่นไหมน่ะ